ไปแล้ว
อ่าเริ่มไลฟ์แล้วค่ะเอ้วันนี้มีใครอยู่บ้าง เอ้า Happy birthday to you Happy birthday
นะคะ แอบไม่ทัน
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าเป่าเค้กก่อนดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่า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 
อันนี้ฮะโอ้เค้กจาก
นู่นเป่าเค้กแล้ว
สเวนเซ่นนะฮะอ้าวเด็กๆช่วยกันเป่าเร็ว
หนูอยากเล่นน้ำแข็งแห้งอ่ะ
อ่า อันนี้ละโอ้โห
ยังไม่ทันอธิษฐานอะไรเลยเด็กไปแล้ว ยังไม่ทันอธิษฐานเลย เอาไม่เป็นไร
เด็กๆช่วยกันเป่า
ระวังหกนะ
อ่ะยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
คือ
อ่าตอนแรกตั้งใจว่ายังไงตอนแรกว่าตั้งใจว่าไงก่อน
บอกบอก ก็บอกแม่แอนไว้ว่าเดี๋ยวเอาของขวัญวันเกิดมาให้นะคะแต่ไม่ได้บอกว่าจะเอาอะไรมา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เห็นว่าวันนี้ในเฟซอะแม่แอนอะยังไม่ลงรูปเค้กเลยโอ้ยสงสัยไม่ได้เป่าแน่เลยก็ไป
อ๋อ อ๋อ
เป่าแล
ซื้อเค้ก้
ว
เอาเป่าแล้วเหรอ
เป่าแล
อ่าอ่าเดี๋ยวให้แม่ฝนเล่าก่อนอ่ะ
้ว
ก็เลยไปซื้อเค้กเสร็จแล้วก็
อ่า
มาถึงก็ยืนอยู่ที่ลานจอดรถพี่ได้ใส่เทียนเลยไหมยังไงดีแล้วก็เดี๋ยวโทรบอกพี่อินก่อนถึงแล้ว
อ่า
โทรมา เรียกไหมถ้าเรียกไม่สามารถติดต่อได้ โทรหาพี่อินไม่ติดพี่ทำไงดีอ่ะหรือจะโทรหาพี่แอนเออถ้าโทรหาพี่อินไม่ติดต้องโทรหาพี่แอนแล้วแหละกำลังแบบโทรหาพี่อินอีกรอบนึงมีเสียงคนเดินไกลๆฮัลโหล
อ่า อ่า เออใครคือเสียงใครคะ <laughs> ลงไปพอดี สุดท้ายเลย
ประเด็นประเด็น
ใครเซอร์ไพรส์กันแน่เนี่ยตอนนี้
เซอร์ไพรส์เองตัวเองประเด็นเราจะลงไปเอาเสื้อผ้าที่ร้านซักรีดกลัวมันติดไงก็เลยเดินผ่านอ้าว
อ๋อ อ่า
มีเซมเอ๊ะไม่ใช่เย้เย้
เห็นรถคันนี้สีส้มพอดี
โดยบังเอิญใช่ไหมอ่า
เออ
แม่เปิดในห้องมีงูอยู่
เอ้ย
เอ้ย อะไร
มันมีงูอยู่เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บก่อนอย่า
ฮะ
ไปเก็บ
เอาออกมา
อ่ะกินเค้กกันดีกว่าไหมอ่าอ่ามามา
ก่อน เก็บเก็บก่อนอย่าเอามานะ
อะไรอะไรอะไร
เอาไปเก็บ
งู งู
เอ้ยอย่าไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเก็บ
ดูแม่ผลหนีไปแล้วอย่าอย่าอย่าเกตเกตแอนแอนไปเคลียร์ก่อนเร็ว
กายจะเอาออกไป
แอน
เก็บ
แอนแอนไปเคลียร์ก่อนเร็วเดี๋ยวนะ
ไม่เอา
อ่าอ่าขอบคุณทุกคนนะที่ทักทายกันนะ
โอ้ย
ไม่มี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 
งูตัวมันละ
ดูดูดูนี่ถือรองเท้าไว้แล้วนะเตรียมโกยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ไม่ไม่แล้วเมื่อกี้อะไรรู้ป่ะคือออกจากประตูไม่ได้
อะไร ออกมาดูไม่ได้อีกตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
เปิดประตูไม่ได้ เพราะว่า
โศกนาฏกรรมเลยนะลูกฮะอย่าทำอย่างนั้นนะฮะ
นี่นี่มาดูก่อนประตูห้องเราก่อนเราเป็นประตูดิจิตอล
อะไรอะไรอะไร อ๋อเดี๋ยวประตูดิจิตอลเปิดไม่เป็นค่ะ
เปิด เปิดมันไม่ออก
ฝน
กายอย่าทำอย่างนั้นนะลูก
เท่าแขนพี่อ่ะ
ฮะ อ่ะอ่ะสรุปเราจะได้กินเค้กไหมคะเกสอย่าเอามานะ
ยัดเข้าตู้เสื้อผ้าแล้ว
เออเออเออซ่อนไว้ก่อนเออ มีเซอร์ไพรส์แน่งานเนี้ย
มวย มวย
คามุมเลย
ปกติเราก็แกล้งคนอื่นทำไมมาบ้านนี้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
อ๋อ
แม่ฝนเป็นงูปลอม
อ่าอ่ามานั่งมานั่งตรงนี้ค่ะเธอแขกมานั่งตรงนี้ดีกว่าอ่าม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 าอ่ะแอนเอาจานชามมาหน่อยค่ะ
โอ๊ย เอาแล้ว
เราแยะเราเราย้ายไปกินตรงนู้นไหม
บนโต๊ะไหม
เออเราย้ายไปกินตรงนู้นไหม
น้องเดวยัดเข้าตู้เสื้อผ้าแล้ว
อ๋อ ขอบคุณทุกคนนะทักทายมาเพียบเลยอวยพรแม่แอนมาเพียบเลย
ไม่เชื่อหนูไปเปิดให้ดูไหม
เออขอบคุณค่ะ
ค่ะอืม เอออย่าลืมไป subscribe ช่อง Around the Dale ด้วยนะเอาขายของนิดนึงเออ
อ่า
พวกเรา
พวกเราอาลาเดน
Around the Dale
ลูกก็ใส่รองเท้านำ <laughs> แล้ว
นี่น้องเดลจะหนีไปไหนอ่ะเนี่ยฮะ
จะหนีออกจากบ้านละ
ไหนบอกคิดถึงพี่เกดไง
อ่ามาละอ่ะไป
ถอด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 ไป
กินเค้กกัน
ถอดรองเท้าคุณลูก
อืม
น้อง
ถอดถอด
อ่า
เดว
ต้อง
ตอนไม่เจอหนูดีใจใหญ่เลย
นี่นี่อ่าอ่า
หนูไม่อยากกินเค้ก
Happy Birthday อ๋อของสเวนเซ่นเนาะ
นี่สวยไหมสวยไหมเค้กน่ารักมาก
มันเป็นเค้กไอติมป่ะเนี่ย
อยากกินอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอยากกินแผ่นแผ่นเกสอยากกิน
เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นต้อง ต้องดึงเทียนก่อนนะคะเพราะว่าเทียนจะมิดเล่มอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ นี่เราจะได้กินน้ำตาเทียนแทนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
มัน
มันเป็น
เล่นจนหมดเลย
ตอนซื้อเขาก็บอกว่าเป็นหน้าสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตนะแต่ซื้อมาเสร็จกลายเป็นหน้าน้ำตาเทียนนะ
กว่าจะไลฟ์ติด
เฮ้ยไหนบอกไม่หิวไง
อ่าฮะ
หนูหนูเพิ่งกินอิ่มอิ่มมา
หนูอิ่มหนูเพิ่งกินข้าว
เพิ่งกินนมเสร็จ
อ่า อ่ามากินกันค่ะ
หนูไม่กินนะ
อ่า
อ้าวทำไม
ทำไมไม่กินนะ
โอ้มีคนอวยพรให้แม่แอนเพียบเลย
อ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ พ่ออินเรียกชื่อลุงหน่อยค่ะอ่ะเรียกแล้วนะคะอ้าวเอามาชื่ออะไรอ่านให้ทันค่ะเอามา
ตัดยังไงดีล่ะเนี่ย
เอาใครดูอยู่กดไลค์ทีค่ะกดไลค์หน่อยอ่า กดไลค์ให้แม่แอนหน่อยค่ะแม่แอนจะหั่นแล้วค่ะ เมื่อกี้ได้อธิษฐานยังคะเนี่ย
อธิษฐานในใจ
ไม่ทันใช่ไหมเด็กๆเป่ากัน
สามคนแยกกันปะ
หนูไม่เอานะ
อืม เอาไม่เอาเหรอคะเอาหน่อยค่ะ
เอาหน่อยกินหน่อยนะ
แล้วน้องเดวกินอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ฮะไม่ได้เลยเหรอครับโอ้
โอ้
ย
ย อุ้ยเอาหมวย
ไม่ไม่บอกก่อนมีบัตรรถได้ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ได้จ่าย
ไม่เป็นไรใช่ไหม อ่ะอ่าหันแล้ววันนี้จะได้กินไหมคะแม่แอน
คือข้างในมันแข็งอยู่เลยนะ
อืมอ่ะเรียกชื่อน้องแพลวหน่อยเรียกชื่อน้องแพลวค่ะอ่ะเรียกชื่อกำไลหน่อยค่ะอ่ะกำไลบิวค่ะอ้าว
เป็นไอติม
ไปนี้ที่
ไผ่ค่ะอ่ะแก้มออมเอมปอฝ้าย
อ่ะเรียกไปเรื่อยๆเลยนะคะ
แบมตั๊กโอ้โหเยอะค่ะอ่านไม่ทันนะคะอ่าก็
มาเร็วมาเร็ว
ทักมาได้เรื่อยๆนะคะเออ
หอมแก้มทีหนึ่งหอมแก้มทีหนึ่ง
น้ำหวานค่ะโยค่ะโฟกัสค่ะมิวน้องนัดดาค่ะ
เมื่อกี้โดนหนุ่มแอบหอมแก้มด้วยอ่ะ
เออ น้องว่าแพง อะไรนะ
บ้า
โดนหนุ่มหอมแก้ม
อ๋อหนุ่มโอ้ จุ๊บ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 
ไหนไปดูที่นอนพี่เกดเป็นยังไง
อืม อืมไปดูสิไปดูสิไปดูสิยังไงนี่ติดเตียงใหม่เลยนะเนี่ย น้องเดลมาเล่นกับพี่เกสพี่กาย
ขึ้นมาเล่นไหมขึ้นมาสิ
นี่นี่นี่เป็นเตียงสองชั้นใหม่ค่ะ
พูดได้ด้วยนะดูฟ้า
เอาอุ้มอะไรล่ะมีบันไดลูก
น้องหญิงน้องพิม น้องแต้มโอ้น้องน้ำหวานโฮมี่คิม
นู่นบันได
โอ้อ่านไม่หมดแล้วค่ะเนี่ยเออเยอะมากค่ะอ่า ยังไงต่อเล่นอะไรกัน
แล้วใครนอนตรงเนี้ย
อันนี้เป็นที่เล่น
ไม่มี ที่
ที่นั่งเล่น
ที่กันไกลตกลงมา
ใครใครนอนข้างบนนะคะ
หนู
ให้นอนข้างบนคะ
ตกตกไหม
ไม่ตก
ลองตกสิ จะได้รู้ว่าเตียงมันปลอดภัยเปล่า
โอ้โห
มีเบาะรอง
ไม่เอา
กายปีนดีๆนะครับกายเดี๋ยวตกลงมาโชว์เลยนะครับเนี่ยไปโรงพยาบาลค่ะ อ่าอ่าอ่ากลับไปกินก่อนค่ะอ่ากลับไปเจ้าของวันเกิดกันนะ อ่า
เขี่ยน้ำตาเทียนทิ้งก่อน
เดี๋ยวนะมันมันโอ้โหมันจะเยอะมากนะคะเนี่ยฮะ
เยอะมากจริงๆ
อ่ายังคงอวยพรวันเกิดแม่แอนได้เรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยโอ้โหเพียบเลยค่ะ
ได้ ขอบคุณมาก ยังไม่นอนกันใช่ไหม
เอากดไลค์กันไปค่ะกดไลค์กันไปอ่า
ใครยังไม่นอนเดี๋ยวจะป้อนไอติมคนละคำ
เอ่อน้องต้นไม้น้องนาเดียน้องเนสอ้าวมาอ่านต่อค่ะน้องไอค่ะ
มามาให้หมดอ่า ตอนนี้นะคะเราได้
น้องไอซ์ค่ะอ่า
โอ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าแกล้งอย่าแกล้งตกใจจระเข้กลัวไหม <laughs> เจสไม่เอานะไม่เอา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 ไม่อย่าทำอย่างนั้น
แม่หอน
ถ้า
มันไม่ได้อยู่ในตู้เสื้อผ้า
อ้าวงูไม่อยู่ในตัวเสื้อผ้า
เกิดอะไรขึ้นอีก
มันอยู่อีกตู้นี้ มันอยู่ตู้กระจก
อ๋อ
อ๋อ
อย่าเปิดอย่าเปิดมันจะหล่นลงมา
ถ้างูหายนี่ขับแล้วขับดีกว่า บ้านนี้ไม่ปลอดภัย
ตอนนี้เค้กเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ายกชิ้นนี้ยกให้ทุกคนเลยค่ะอ่า
แล้วถ้าใครยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะป้อนกันคนละเงียบสองเงียบนะคะ นี่
ป้อนยังไงดีเนาะ
ข้างใน
ยังคงแกล้งกันต่อไปครับบ้านนี้อ่ะมาไหม
มาแล้ว
เกสไม่เอานะไม่เอากาย กายไม่เอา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 
หนูไม่ได้ทำเลย
ไม่เอากายกายหยิบงูแล้วอ่ะ
ป้าไดต่างหากป้าไดป้าไดทำ
เออ
เข้าไปอย่างนี้เลย
อ่ะมากินเค้กกันเถอะ
มากินเค้กกันหน่อยเออ มามาโฟกัสกันที่เค้กกันนิดนึงค่ะ อ่าเด็กๆมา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 กินเค้กกันก่อนเร็ว
หนูไม่กิน
หนูไม่กินอ่ะมาตายละจะกินกันหมดไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูกระโดด
อ่ะแอนกินอ่ะ
เดี๋ยวนะ ต้องตัดกี่ชิ้นอ่ะ
เยอะมาก
ไก่
มันมันจะยังไงนะคะเนี่ย
จะกินหมดไหมเนี่ย
ก้อนมันใหญ่มากเลยนะฝน ก้อนมันใหญ่มากเลยอะฮะ
ก็มีเด็กๆมันเก็บได้หลายวันค่ะ
อ๋อเก็บได้หลายวันเหรอคะ
ประเด็นอะไรรู้ป่ะตู้เย็น
มันจะอ้วนนะ
ตู้เย็นเต็มทำไงดี
กิน
นี่ไม่มีเตียงอย่างนี้หรอก
กิน very bad อ้าวทำไมไม่ชัดแล้วค่ะป๊าป๊าอ้าว
เข้าหัว
ยังชัดอยู่ไหมคะ
ไม่เข้า
มาเด็กๆมานี่มามานี่มาเร็วมานี่ก่อนมาเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นมา มาเร็ว
ไม่เอา
มากินก่อนเร็วๆนี่กินได้
ไม่กินอ่ะ
ไบร์ทอะไรอยู่ในกางเกงไม่ตลกนะ
ไม่มี
นี่ยังคงระวังระวัง
ไม่มีไม่มีงูมันตัวใหญ่
โอ้ยาวอย่างนี้เลย
งูตัวใหญ่มาก
แทงนะ
ใช่
มันยาวเท่านี้
สามยี่สิบสองรูได้ไหน
กายกายไม่เอานะ
ไม่ปลอดภัยเลยบ้าน
กายอย่านะกายไม่เอาไม่เอามานี่มานี่
ยังไม่กินอ่ะ
อ่ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หั่นให้
อย่าเอาออก
ไม่ชัดแล้วเหรอคะทำไมล่ะคะเนี่ยโอ้ เน็ตเน็ตไม่ชัดเหรอ
ร้อน
อ่ะก็ต้องขอขอบคุณแม่ฝนป้าดายแล้วก็น้องเดลด้วยนะมาเซอร์ไพรส์เราวันนี้เลยได้เซอร์ไพรส์กลับหลายๆอย่างกัน <laughs> อ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีไหมอ่าโอเคค่ะ
ใช่ค่ะขอตัวไปตัดเค้กก่อนนะทุกคน
อ่าบ๊ายบายค่ะไปกด subscribe กันด้วยนะ Around the Dale ค่ะ